เตรียมทาบกันค่ะ ต้นใหญ่เลยทีเดียว
เราต้องตั้งใช่ไหม พอไหม
อันนี้ต้นตอมะปรางเปรี้ยวที่เราเพาะไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปทาบไว้บนต้นค่ะ เคยสอนทาบไปแล้วนะคะใน YouTube ค่ะ
ปกติเมตร
นี่แล้วแม่ก็ทาบแล้วนะคะ
เออ อันนี้มันกิ่งใหญ่ด้วยเวลาพันอันนี้มันพันเยอะไง
ทาบกัน
เนี่ยมัดตรงนี้เลยก็ได้ อย่างเงี้ยเรามัดตรงนี้ฮะ